โครงงานคุณธรรมเรื่อง รู้หน้าที่ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครูที่ปรึกษาโครงงาน นายภานุวัฒน์เตปินตา และนางสาวพัชยาศรีเสมอ โรงเรียนบ้านโนนกุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ มีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาสภาพการส่งงานที่ได้รับมอบหมายของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 2. เพื่อพัฒนารูปแบบการติดตามการส่งงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 3. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพการส่งงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งในการดำเนินการจะมีการออกเยี่ยมตามบ้านของนักเรียน เพื่อพบสภาพปัญหาและพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ปกครองและนักเรียน เกี่ยวกับการเรียนและการส่งงาน ในช่วงการเรียนในสถานการณ์โควิด-19 หลังจากที่มอบหมายงานแล้ว คุณครูจะมีการติดตามนักเรียนโดยผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ ผ่านช่องทาง Messenger โดยการแจ้งข่าวสารผ่านกระดานสนทนา การติดตามผ่าน LINE กลุ่ม LINE ส่วนตัวของนักเรียน เบอร์ผู้ปกครอง ระบบ Google Form เพื่อที่จะเช็ครายชื่อในการส่งงานนักเรียนอย่างครบถ้วน ก่อนที่ครูจะนำงานของนักเรียนมาตรวจให้คะแนนแล้วลงคะแนนเพื่อเป็น feedback กลับให้กับนักเรียนได้ทราบ โครงงานนี้มีประโยชน์ต่อครูผู้สอน ครูแนะแนว ผู้ปกครองนักเรียนในการดูแลช่วยเหลือพฤติกรรมของนักเรียน ให้มีวินัยและรับผิดชอบต่อหน้าที่ เชื่อมโยงกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ รับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย มีวินัยในการทำงานให้เสร็จตามเวลาที่กำหนด และใจอาสาในรูปแบบของเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ